สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมวันนี้เรามาเสนอเป็นอ่าผลของสตอเบอรี่นะฮะท่านผู้ชมที่หลายๆคนนิยมกินกันมากเลยนะฮะนี่กับสตอเบอรี่ของเราหารู้ไหมว่ามีสรรพคุณทางสมุนไพรค่อนข้างที่จะดีเลยวันนี้เราจะบอกคุณผู้ชมด้วยนะ นี่ผมซื้อมาหนึ่งถุงนะฮะในราคาห้าสิบบาทถือว่าได้เยอะและคุ้มเลยนะคุณผู้ชมซื้อที่ตลาดนั่นเองใครที่มีปลูกไว้ก็นี่เลยรีบดูเลยนะคุณผู้ชมจะบอกสรรพคุณว่ามันมีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมสตรอเบอรี่นะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมีส่วนช่วยในการชะลอวัยนะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีนะฮะช่วยบำรุงประสาทและสมองนะฮะและช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะผลของเขานะท่านผู้ชมผลนะมีสรรพคุณช่วยบำรุงและรักษาสายตานะช่วยขับปัสสาวะได้นะท่านผู้ชมส่วนใบของเขานะใบของต้นสตรอเบอรี่นะยังสามารถช่วยรักษาสุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรงอีกด้วยนะท่านผู้ชมโดยการใช้ใบนะฮะนำมาแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะแล้วนำมากลั้วคอนะคุณผู้ชมหรือใช้ใบนะฮะท่านผู้ชมมาตำประคบตามร่างกายนะครับคุณผู้ชมช่วยลดอาการอักเสบหรือบวมช้ำได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็คือสรรพคุณของสตรอเบอรี่นะคุณผู้ชมของดีอย่างนี้ควรปลูกติดบ้านไว้นะไม่ควรพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมและยังเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคุณผู้ชมกับสตรอเบอรี่ของเรานะรสชาติเปรี้ยวหวานโดนใจกับใครหลายๆคนนะคุณผู้ชมกับสตรอเบอรี่ของเรานะวันนี้เป็นผลไม้ที่ยอดนิยมเลยนะคุณผู้ชมกับใครหลายๆคนเนาะหลายๆคนชอบ อ่าสตรอเบอรี่นะฮะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับผลไม้ยอดนิยมของเราผลสตรอเบอรี่นะหลายๆคนนิยมกินกันนะท่านผู้ชมและหลายๆคนนะชื่นชอบกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับผลไม้ดีๆผลไม้มีประโยชน์นะท่านผู้ชมกับใครหลายๆคนด้วยนะฮะ และมีสรรพคุณค่อนข้างที่จะดีอีกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ